อยู่เฮ้ยทุกคนเฮ้ยเฮ้ยกว่า กว่า เฮ้ย ไปกว่าเดินไป กว่า ไม่ใช่นี่วะ กว่าน้ำมัน เสียงหลอดมากเลยกว่าน้ำมัน มอส สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านเลยนะครับวันนี้พบกับผมช่องจินดา Channel นะครับวันนี้ผมได้มาคนเดียวนะครับส่วนน้องมอสเนี่ยผมฝากไว้กับพี่ตั๊กนะครับไม่ได้พาน้องมาด้วยนะครับวันนี้ผมมาบ้านยายปอบนะครับ ก็เลยไม่ได้พาน้องมอสน้องมอสมานะเพราะกลัวน้องเนี่ยจะได้รับอันตรายนะครับรอบก่อนที่น้องมอสมาด้วยเนี่ยก็อยู่ดีๆน้องมอสเนี่ยก็วิ่งกระโจนใส่ยายปอบนะครับ ก็รอบนี้ก็เลยไม่ได้ก็เลยไม่ได้เอาน้องมานะกลัวน้องได้รับอันตรายนะครับก็วันนี้ผมมาบ้านยายปอบเนี่ยผมก็จะมาประกอบอาหารนะครับแล้วก็มานอนบ้านยายปอบ ก็จะเป็นยังไงก็ฝากไปรับชมด้วยนะครับก่อนไปรับชมคลิปผมผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ผมลืมบอกไปนะครับวันนี้ผมก็ไม่ได้เอากระเป๋ามานะผมเอา ย่ามมานะเนื่องจากกระเป๋าผมเนี่ยเปียกหมดเลยนะครับผมไม่แห้งนะครับผมก็เลยต้องเอาย่ามมาแทนนะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ นี่นะครับผม มาถึงบ้านยายปอบนะ อยู่ปากทางเข้าบ้านยายปอบเลยนะครับนี่บรรยากาศ แต่ดูฟ้าครึ้มๆนะครับเหมือนฝนจะตกหรือเปล่าไม่รู้นะครับวันนี้ ดูบรรยากาศรอบๆวันก่อนที่ผมมากับน้องมอสน้องเบสนะครับผมก็ได้ทำความสะอาดบ้านยายปอบไปแล้วนะครับนี่ได้ถอนหญ้าให้คุณตาคุณยายด้วยนะครับรอบๆโล่งขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้วก็ได้เก็บขยงขยะให้เอ่อ เอ่อคุณตาคุณยายด้วยนะครับนี่ตอนที่เรามาเนี่ยขยะเต็มเลยแล้วก็จะมีพวกหญ้าเนี่ยรกเต็มไปหมดเลยรกเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็นี่ผมจะให้ดูเลย แล้วก็ผมก็ พาน้องมอสเนี่ยมาเปลี่ยนดอกไม้คุณตาคุณยายด้วยนะ ก็ เดี๋ยวผมเนี่ยวันนี้มาไม่ได้มามือเปล่านะครับผมจะเอาน้ำส้มมาถวายให้คุณตาคุณยายด้วยนะครับก่อนจะเข้าบ้านยายปอบนะครับ ก่อนอื่นผมจะต้องกราบก่อนนะครับ คุณตาคุณยาย วันนี้ หนูนำน้ำส้มมาถวายคุณตาคุณยายนะ หนูไม่ได้มาทำ อะไรไม่ดีไม่ร้ายในบ้านยายปอบนะครับ ก็ผมได้ถวาย น้ำส้มให้คุณตาคุณยายแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะเดินเข้าไปในบ้านยายปอบเลยนะครับ พวกแมลงยุงเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับในป่า ผมก็ได้เอา ยากันยุงมาด้วยนะเข้าป่าทุกครั้งก็ต้องพกยากันยุงนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยครับ บรรยากาศนี่คือน่าอยู่มากๆเลยนะครับดูดิ ปลูก บ้านยายปอบปลูกของเยอะแยะมากมายนะต้นกล้วยก็มีมะละกอก็มีครับออกลูกหมดแล้วนะครับ ดูดิ นู่นน่าจะเป็นกล้วยป่านะผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมน่าจะเข้าไปเก็บของที่บ้านยายปอบนะจะเตรียมตัวที่ผูกเปแล้วก็หาฟืนนะครับ ก่อนที่ฝนเนี่ยจะตกลงมานะเพราะดูวันนี้แล้วฝนน่าจะตกนะคะ ฟ้าครึ้มๆแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผม เก็บของก่อนนะครับ ก็โอเคครับผมก็ได้เก็บข้าวของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนู่นผมไว้ตรงนู้นเลยแล้วก็ผมก็ได้ผูกเปไว้แล้วนะครับนี่ ผูกเปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมมาก็น่าจะเวลาประมาณสิบโมงนะครับ มาในช่วงเช้านะครับ ก็ เข้ามาแรกๆก็ใจวิววิวอยู่นะครับ ผมมาคนเดียว ก็ เราไม่ทราบว่าจะเจอยายปอบหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเจอยายปอบเนี่ยถ้าผมทำกับคุกกับข้าวเนี่ยผมก็จะเรียกยายมานั่งกินด้วยนะถ้ายายไม่ทำร้ายเรา ก็โอเคครับเดี๋ยวผมน่าจะรีบไปหาฟืนก่อนนะครับก่อนที่ฝนเนี่ยจะตกนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้หุงข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็จะเตรียม ที่จะทำกับข้าวนะครับ เมนูของเราวันนี้ก็จะมี ผัดหน่อไม้นะครับ แล้วก็จะมี พริกหยวกนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเอา จะเอามาย่างนะครับ แล้วก็ระหว่างที่เดินทางมานะครับ ผมเจอกับเห็ดโคนด้วยนะครับ นี่ ดอกเดียวนะครับ ผมก็จะเอามาผัดรวมกับหน่อไม้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ จะมีเมนูง่ายๆเลยนะครับ ก็ หน่อไม้ผัดใส่ไข่นะครับ แล้วก็ พริกหยวก พริกหยวกเนี่ยผมจะเอาไปย่างนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องตัดไม้ไผ่อีกนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปตัดไม้ไผ่ก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็ได้เตรียม อุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็ได้หั่นหอมไว้แล้ว แล้วก็ หน่อไม้ผมหั่นมาจากที่บ้านแล้วนะครับ ส่วนไม้นี่ผมก็จะ ไว้ใช้ผัดนะครับ แล้วก็ พริกนี้ผมก็ได้เสียบไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะผัดหน่อไม้ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยย่าง พริกหยวกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ครับตอนนี้นะครับกับข้าวเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมเนี่ย ตักข้าวให้เจ้าที่เจ้าทางกินก่อนนะครับก่อนที่ผมกินเขาจะต้องให้เจ้าที่เจ้าทางกินก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะมากินข้าวนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้นะครับว่า กับข้าวหน้าตามันจะออกมาประมาณไหนครับที่ผมทำกับข้าวเสร็จนะครับ นี่เลยนะครับกับข้าว จะมีผัดหน่อไม้ใส่เห็ดนะครับแล้วก็จะมีพริกหยวกย่างนะครับ กับข้าวของเราวันนี้กินง่ายๆเลยครับ วันนี้ผมมาคนเดียวก็ทำเมนูง่ายๆกินง่ายๆนะครับแค่นี้ก็อร่อยแล้วนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับ ก็ผมกินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะนั่งพักนอนพักนะครับเนื่องจากผมก็เดินทางมาไกลพอสมควรนะครับ ก็เริ่มเพลียนะครับก็จะขอนอน พักผ่อนกันนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันตอนมืดทีเดียวเลยนะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่เจอวี่แววของยายปอบเลยนะครับผมมาอยู่เกือบทั้งวันเกือบทั้งวันแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันตอนมืดทีเดียวครับหรือถ้าผมเจอผีปอบเนี่ยผมก็จะถ่ายให้พี่ได้ดูนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวนอนพักผ่อนก่อนนะครับ มืดแล้วนะครับ ผมนี้เผลอหลับไปยาวเลยนะ ดิ ตื่นอีกทีคือมืดแล้วนะครับ เวลาน่าจะประมาณ หนึ่งทุ่มได้แล้วนะครับ เสียงน้ำเสียงจิ้งหรีดนี่เต็มไปหมดเลยนะครับ บรรยากาศวังเวงมากเลย แต่ผมยังไม่เจอวี่แววของยายปอบเลยนะ ก็ตอนนี้หนึ่งทุ่มแล้วนะครับ โอ้หลับยาวเลยนะ หลับเพลินไปเลยอ่ะ ก็เดินทางค่อนข้างที่จะไกลนะครับ เลยเกิดอาการเหนื่อยเพลีย ก็โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะเข้าไป นอนแล้วนะครับก็จะนอนต่อนะ ยังไม่เจอวี่แววของยายปอบเลยนะ ก็ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยผมก็จะถ่ายให้พี่ๆได้ดูนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยขอขอนอนต่อก่อนนะครับ เสียงใครวะ เสียงเหมือนน้องมอสเลย แต่น้องมอสไม่น่ามากลางดึกนะครับเพราะว่าผมก็บอกพี่ตั๊กแล้วนะ ให้ดูแลน้องดีๆ เออ แต่ว่าเมื่อกี้เรียกชื่อผมนะพี่ศักดิ์เรียกนะ ชื่อผมเลยอะแต่ว่าคุ้นๆน้องมอสมากเลย ไปเลยเลย ไฮ เอาไปใช่ไหมไปเลยอยู่แล้ว มันถามเมื่อกี้ว่าใครนะ นู่นทุกคนเห็นไหม เฮ้ย เฮ้ยขวา น้องมอส ไม่เหนื่อย เฮ้ยใช่จริงๆด้วยน้องมอสมาได้ไงอะ เร็วขึ้นมาขึ้นมาไปทองไปทอง ไปทองวิ่งวิ่ง วิ่งเร็ว นี่ขึ้นมาได้เลยไม่ใช่เลย โอ้โห ดึกมากแล้วนะ โอ้โห นี่ก็ประมาณสี่ทุ่มแล้วนะ ไอ้บ้า ไม่น่าพลือ มาประมาณสี่ทุ่มนี่นะ ไม่รู้ว่าน้องมาด้วยเหตุผลอะไรนะมาก็ไม่ได้บอกพี่ตักด้วย เนื้อรัวเจ้าแหละ
เยอะ สะอาดนะมือเหรออย่างงี้
โอ้โห ก็คือน้องเนี่ย ไม่กล้าเรียกพี่ตักนะก็เกรงใจ โอ้น้องก็เลยหนีมาเลยแล้วก็อีกอย่างที่น้องมาเนี่ยน้องบอกเป็นห่วงผมนะเขากลัวยายจะมาทำร้ายผมน้องเขาบอกเมื่อกี้นะเขาเป็นห่วงจริงๆนะครับ โหมามืดด้วยดึกด้วย ทำไมน้องถึงมาถูกนะครับก็เพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยผมพาน้องมอสมาทำความสะอาดบ้านยายปอบนะครับแล้วก็มาเปลี่ยนดอกไม้ให้ศาลตายายกับน้องเบสนะครับรอบที่แล้วแต่รอบที่แล้วที่เรามาเนี่ยมากลางวันนะครับ แต่โหน้องมาตอนคืนสี่ทุ่ม น้องคงเป็นห่วงผมจริงๆนะเขากลัวเขาบอกเขากลัวยาย ยายน่าจะเป็นยายปอบนะผมว่า เพราะคลิปก่อนนั้นหน้านั้นอะที่ผมมากันตอนมืดก็น้องนี่วิ่งกระโจนเข้าไปนะน้องบอกว่ากลัวยายเข้ามาทำร้ายพวกเรา น้องเป็นห่วงจริงๆนะ อันนี้จะนอนยังไงเนี่ย มาแต่ตัวเปล่ากับไฟฉายเนี่ย ไม่ได้วะ
ไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้นะ ตอนน้องจะนอนแล้วนะ กินเหรอวะ ฉันเนี่ยโซ่เลยว่ะ
เนี่ย
เฮ้ยตอนแรกน้องบอกน้องจะนอนนะไม่มีเลยนะ โอ้แต่ตกใจเลย ไม่มีแล้วหรอกเพราะ น้องก็ มานอนเป็นเพื่อนแล้วนะ เป็นห่วงผมอ่ะ ไม่ไม่ว่านอนตรงละเปีย
มึงไม่เคยคุยเหรอ
เออ
อ่ะแล้วมึงเมื่อไหร่
เดี๋ยวพี่นอนข้างล่าง
อ่ะ
อืมไม่ไม่เลย เดี๋ยวนอนข้างล่างนี่แหละ ไม่ เฮ้ย กลัวที่นี่สุดเลย นี่ดียัวเลย พี่เขา เมื่อกี้เสียงข้างล่างนะ ไอ้บ้า พอน้องมอสมานี่เสียงนู่นเสียงนี่นะ อยู่วันนี้ทั้งวันแล้วไม่มีเสียงอะไรเลยไม่เจอยายด้วย เฮ้ย ยาย เฮ้ย ว่าระวังระวัง เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ คิดว่า คุณระวังอ่ะระวังระวัง เมื่อกี้ได้ยินเสียง เสียงอะไรไม่รู้นะ เฮ้ย เฮ้ยมันเดือดเชียวว่ะ เมื่อกี้ผมเจออะไรไม่รู้นะ เฮ้ย เหมือนใจหรือเปล่านะ
เลยคุณช่วงเลย
พี่เฮ้ย พูดระวังระวัง พูดยันชื่อพี่ น้องมอจะเอามีดนะ ดีดีลองพวกเรานะ วน เฮ้ยเฮ้ยขั้วระวังเบอร์สุขภาพแหละ ระวังนะขั้ว น้องขอไหมผมให้น้องมอสเนี่ยถือมีด ถือมีดป้องกันตัวแล้วนะ หนูได้ใส่พระมาเปล่า น้องไปพระมันนะ
ไม่ใช่บ้า
น้องมอสบอกมาเลยนะเขาไม่กลัวนะ ทุกคนเห็นป่ะอ้าว คนหรือคนอะไร เมื่อกี้ มันอยู่รอบๆนี้นะ ขั้วน้องมอสเร็วมานี่ มาใกล้ๆพี่ เร็วเร็วเรียกเบาๆน้องโจ้ไม่เยอะ น้องได้รับอันตรายนะ แต่น้องเนี่ยถือมีดป้องกันตัวนะ โอ้เสียงนี้นะ แต่เมื่อกี้เหมือนใจปอบนะขั้วมันคุณอเมเออ เออพี่ปอบอ่ะใจปอบอ่ะ
เมเมเม
เมื่อกี้น้องเขาบอกจำ น้องเขาบอกว่าจำได้นะใจปอบ แต่น้องไม่กลัวนะ น้องเนี่ยเป็นห่วงผมจริงๆนะ ขึ้นบนเร็วขึ้นบ้านเร็วอันตราย ไปน้อง ขึ้นมา เดี๋ยวผมจะนอนนะ แต่ยายเนี่ยหายไปไหนไม่รู้นะ แต่ผมนี่หนีขึ้นมาบ้านละ ผมเดี๋ยวผมกับน้องมอสเนี่ยก็จะนอนนะไม่น่ามีอะไรเกิดขึ้นแล้วครับ ถ้ามีอะไรที่ผิดปกติผมจะถ่ายพี่ๆได้ดูนะครับ นอนก่อน ว่ามอส มอส น้องได้ยินเสียงไหนก็ไม่รู้อะ ฟังฟัง ลองฟังดู ใช้ตรงนี้นะ ผมว่าไม่ใช่นะ ผีปอบตัวนี้นี่ดุจริงๆนะรังควานจริงๆนะตอนกลางคืน <coughs> ขว ทาง ไม่อยู่ละเฮ้ยทุกคนเฮ้ยเฮ้ยขว ขว เฮ้ย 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 เสียงอะไรวะ มืดมากเลยนะ ยายปอบไม่รู้ไปไหนนะ ขวดใจแข็งอ่ะ เปิดติดป่าวะ หัวใจแข็งอ่ะระวังระวังอ่ะปอบตัวนี้มันดุนะ เฮ้ย หนูนี่ว่ะ ว่า ไปว่าเดินไป ว่า ไม่ใช่นี่ว่ะ ว่าน้ำมัน เสียงหลอนมากเลยว่าน้ำมัน มัน มัน เฮ้ยเฮ้ยโคตรน่ากลัวเลยใครเป็นอะไรวะ โอ้ ไป ไม่ต้องมารังควาน ควรระวังอ่ะ โอ้ย ขึ้นมาเร็วขึ้นมา ท้องท้องท้องไง โอ้ ไอ้บ้าเอ้ย คน มันยังอยู่ตรงนั้นเลยอะพวกมันต้องไปนะ ไป ไม่ต้องมาเรียก มีมีดนะ หิวแล้วขี้ขี้ น้ำมันเบอร์ต้องควรใจเย็นๆอ่ะแต่น้องมันมีมีดนะ ขวไปแล้วขว ขวไปแล้ว ขวกลับมา กี่ทายกี่ทาย ไอ้บ้า ล้มเลย สะดุดโดยล้มเลยนะ โอ้ย ไปขึ้นมาถ่ายท้องถ่ายท้องถ่ายไป ปอบตัวนี้มันดุจริงๆนะ ผมว่าทำไมน้องมอสถึงตามผมมา ไม่มีน้องมอสนี่ผมไม่รอดแน่ ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ โหปอบดุมากเลย พวกผมก็ โอ้ย ดีนะมีน้องมอสมาเหมือนน้องมอสน่าจะรับรู้อะไรบางอย่างนะ ไม่มีนะไปไหนแหละ โอ้หายไปแวบนะ เฮ้ย ว่า ถึงมีไปดีๆนะชูคี เฮ้ย จริงๆอะผมมาดีๆนะผมจะทำกับข้าวกับข้าวให้กินนะ อันนี้น่าจะเป็นหลานสาวปอบหรือเปล่าไม่รู้นะ ที่ผมเฮ้ย ที่ผมเคยเจอเคยมากับสอนพี่ตั๊กอะคือยายเขาแก่นะแต่ว่าเขาคุยดีมากนะเขาไม่ดุร้ายนะครับ แต่พี่ปอบตัวเนี้ยคือดุร้ายมาก ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับใครที่มารับชมผมเป็นคลิปแรกนะครับก็ ก็ ก็โอเคครับผมขอปิดกล้องครับ บ๊ายบายครับ